บ้านในฝันของพี่คือไม่จำเป็นต้องใหญ่สามารถฟังก์ชันได้ ไม่ใช่แค่ที่พักอาศัยอะแต่มันสามารถแบบว่าสร้างรายได้ได้เนี่ยมันก็มันก็ดีอะเออ
หลักๆผมเนี่ยมันเป็นที่ private ครับ ที่ส่วนตัว ที่ที่ อยู่แล้วมันมีความสุขอยู่แล้วอบอุ่น มันเกือบจะดีนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็
คุณไม่เข้าใจเหรอว่ามันคืองานอะคุณไม่ชอบเหรอเวลาผมมีงานอะ
มันบ้านผมนะเว้ย
ให้บ้านมันหารายได้ให้เราบ้างอะไม่เอาเหรอแค่เรื่องบ้านอะมันทำไมให้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นผมไม่เข้าใจ
มาเราก็มาหาทางออกร่วมกันดีกว่า ก็รักเขาเนาะ
ปัญหามันเกิดจากที่บ้าน โอเคเราก็มาแบบ แก้ไขปัญหากัน